ห้องกีน้ำเมียนแต่ระบอจะงานจะงานสดสดกรบกรบยางกรบกรบจ้า
เอามากุ้งปูปลาร้าครกหนึ่งเด้อจ้า
ได้เลยจ้า
ขอบักนาวหลายๆเด้อจ้า
จ้า
หยุดคอยมากินกระเทียมเด้อบ่ต้องใส่ หยุดเอาพริกมาหลายสองเม็ด
อ๋อได้ได้ได้
หยุดหยุดหยุดเศร้าเศร้าเศร้าคอยมากินบักทั่วฝักยาวมันเหม็นเขียว
โอเคโอเค
ใส่เครื่องน้อยพ่อต้องใส่หลายดอก
อันนี้ก็มันโยอันนี้ก็มันโยก็สะเดยเต ซีโอยเตซีเต เส้นมะละกอน้องมะยางน้องเฮ้ย
향기만 남기고 갔단다.
สวัสดีค่ะแม่เอลบองประโอนกรุ๊ปคเนีย ไงแหนมอลัวเบาะละหองณบ้านเทียนหอมจะงานจะงานเด้อ